สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกทำแบบฝึกหัดนะครับ ข้อที่ ห้าจุดสาม กันนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าเขียนตัวเลขนะครับ ลงบนบัตรรูปสี่เหลี่ยมนะครับ และบัตรรูปวงกลมนะครับ ให้อยู่ในแบบรูปดังนี้นะครับอ่ะก็ตามรูปเลยนะครับ บัตรรูปสี่เหลี่ยมใบที่เจ็ดและบัตรรูปวงกลมใบที่เจ็ดนะครับ ตรงกับข้อใดอ่ะเขาบอกมาใบที่หนึ่งเป็นแบบนี้ สอง แบบนี้ สาม แบบนี้ สี่ แบบนี้ เพราะฉะนั้นทำต่อเลยครับ ห้า ใช่ไหมครับ ใบที่ห้า ใบที่หก และใบที่เจ็ดนั่นเองนะครับ ก็สี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ สี่เหลี่ยม อันนี้วงกลม วงกลม วงกลมนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูตัวเลขนะครับ ตัวเลขนะครับ จาก สี่สิบห้า เป็น สามสิบเก้า นะครับ มันลดลงใช่ไหมครับ ลดลงไปเท่าไหร่ครับ ลดลงไปหกนั่นเองนะครับจาก สามสิบเก้า ลดลงไป สามสิบสาม ก็ทำไมด้วยครับ ลดลงไปเท่าไหร่ครับ หก สามสิบสาม ลดลงไป หก เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ ยี่สิบเจ็ด นั่นเอง เพราะฉะนั้นที่เหลือมันจะต้องลบหกหมดทุกใบเลยนั่นเองนะครับ อ่ะ จาก ยี่สิบเอ็ด ลดลงเหลือเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเอ็ด ลบหก เหลือ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ยี่สิบเอ็ด ลบหก ไปเหลือ สิบห้า นั่นเองนะครับ สิบห้า ลบไปหก เหลือเท่าไหร่ครับ อ่า เหลือ เก้า นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราได้แล้วสี่เหลี่ยมเป็นเบอร์เก้านั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ รูปวงกลมบ้างครับ รูปวงกลมจากสองไปเป็นเก้าแสดงว่ามันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ เพิ่มขึ้นเจ็ดใช่ไหมครับ จากเก้าไปเป็นสิบหกเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ อ่า เพิ่มขึ้นเจ็ดเหมือนกัน จากสิบหกไปเป็นยี่สิบสามมันก็เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ เจ็ดเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นใบต่อไปมันก็ต้องเพิ่มขึ้นทีละเจ็ดนั่นเองนะครับ จากยี่สิบสามบวกเจ็ดเป็นสามสิบนะครับ สามสิบบวกเจ็ดเป็นสามสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายครับ สามสิบเจ็ดบวกเจ็ดเป็น สี่สิบสี่ นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นตอบได้ยังครับ ตอบได้แล้วนะครับ ตอบนะครับ ใบที่เจ็ดนะครับ รูปสี่เหลี่ยมนะครับ เท่ากับ เก้า นั่นเองนะครับ และรูปวงกลมนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ สี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับ